เมื่อคืนนี้คณะธรรมยาตราก็ได้เข้ามาพักที่โรงเรียนมัธยมสากาดาสนาวาดาขยา วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการจาริกธุดงค์จากวัดไทยสิริราชคฤห์ไปยังวัดไทยเพื่อสาวิกาเมืองขยานะคะ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งท่านเจ้าคุณพระเทพปริยติสุทธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ประธานโครงการธรรมยาตราพัฒนาศาสนาทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่หกก็จะนำคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน สวดมนต์ทำวัดเช้ากันก่อนเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะหลวงพี่รายงานตรงจากโรงเรียนเก่าสักโรงเรียนหนึ่งนะคะ แถวทางผ่านไป
คนแจกนี่ผมว่าเกือบหมดละเกือบหมดละ
เอ่อคือมื้อเช้าก่อนเดิน ยี่สิบ กิโลของวันที่สี่เนาะวันที่สิบเจ็ด
เติมอ่ะ
ในเวลาท้องถิ่น แยมหมดก่อน ได้เท่านี้ค่ะ
ต้องรอมันเย็น
ทราบมาว่าเป็นทีมครัวชุดใหม่ที่แบบเป็นน้องใหม่อยู่ เขาเลยยังคำนวณไม่ได้ถูกไหม นี่เดอะแก๊งเรา มีการเทแบ่งเทอะไรไป ติดคอไหมคุณ ไม่ติดเนาะ อร่อยดี รอบนี้ก็จะมีความ soft หน่อยเพื่อจะเก็บแรงให้ไปถึงฮิมาลัยแล้วก็เลลาดักนะคะ ก็ทำให้นะคะ ทีมช่างภาพของเราเองก็กระจายกันหน้ากลางหลัง แล้วก็ส่วนหลังสุดนี้ที่ขับอยู่นี่ค่ะเป็นรถขนน้ำนะคะ รถขนน้ำซึ่งนะคะ ก็ขนกระเป๋ากล้อง อะไรต่อมีอะไรด้วยนะคะ ใช่ของหลวงพี่อาจารย์วิรัตแล้วก็ของอีทสองใบนะคะ ซึ่งก็ดีค่ะที่เขาขับอย่างเดียวแล้วก็ follow ไป ส่วนเน็ตที่ซื้อไว้นะคะ ก็ยังดีอยู่แบบว่ายังแบบโอเคมันอยู่อาจจะเพราะว่าอยู่ในเมืองอยู่ยังไม่ได้ไปไกลมากค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาราวๆนะคะ ก็เหลือประมาณแปดโมงตรงค่ะ ก็เดินมาได้ประมาณสาม สามโลสี่โลละอืมใช่วันนี้เราก็นอนอีกคืนหนึ่งนะคะก่อนกว่าจะถึงพุทธคยาเนาะให้
เมื่อมีอะไรได้ได้ให้ไปบริจาคเดี๋ยวเรามาของเราลอยมาตรการอากาศ
แจกเด็กๆ รายงานจากนะคะ เส้นทางจะไปพุทธสาวิกานะคะยังอยู่ในเมืองราชคฤห์รอยต่ออยู่นะคะ ประมาณบ่ายประมาณเที่ยงของเวลาในท้องถิ่นนะคะ บรรยาเป็นบรรยากาศที่เอ่อเห็นเด็กมาออกันทั้งหมู่บ้านเลย ซึ่งน้องๆทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็คือเขาเราพักอยู่ใกล้แอเรียที่มีหมู่บ้านใกล้ๆตรงแถวนู้นนะคะ ทีนี้ก็เลยเขามายืนรออยู่นานมาก แล้วทีนี้ก็ด้วยความที่เรากินข้าวไปน้องเขาก็นั่งแบบมองเราไป ปรากฏว่าสุดท้ายก็เขาก็เลยได้มาต่อคิวเพื่อที่จะเนี่ยนะคะ หลวงพ่อก็จะได้นะคะ เมตตานะคะ แจกนมแจกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กับน้องๆมันขาดตรงไหนขอดูหน่อย
ร่อนเลย
โอ้กลางเลยใช่ไหมโอเคแล้วเดินไหวไหมคะ ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร
ยังเดินต่อเราไม่ขึ้นรถนะ
ก็
ไม่ขึ้นรถนะ
ทำไหวก็ถอดถอดรองเท้าเดิน
รองเท้าเดิน
ให้มันได้ความสัมผัส
ข้อมูลแผนการเดินทางจากน้องอีทก็รายงานมาว่า คณะจะเดินทางไปสู่จุดพักคือวิหารกรรมฐานป่าอุรุเวลาค่ะ เราไปติดตามรับชมบรรยากาศสำหรับวันนี้กันเลยนะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวัน
สำหรับในเย็นวันนี้ คณะธรรมยาตราก็จะได้พักค้างแรมกันที่นี่ค่ะ เราก็ให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาและทีมงานจิตอาสาได้พักผ่อนกันก่อนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ และพรุ่งนี้หลวงพี่จะกลับมาตัดต่อคลิปวิดีโอให้รับชมกันอีกค่ะ เจริญพรค่ะ
วันนี้หลวงพี่เป็นไงคะ เจออะไรมาเอ่ย
อ๋อ มันพองจากการเดินเดินแล้วมันเอ่อน่าจะกินน้ำมากด้วยแหละ
นิ้วเสียดสี
อ๋อ
เออนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
กัน
อ๋อ
มันก็จะพองเป็นสองข้างเลยข้างนี้กับอีกข้างหนึ่ง
อ๋อกำลังจะเจาะกันเนาะ
ใช่แต่ข้างนี้เคยเจาะไปแล้วแล้วมันก็พองขึ้นมาอีก
มันจะตันถ้าเราเจาะแล้วไม่ร้อยด้ายนะ
อ่านี่
มันก็จะตันเหมือนเดิมบางที ถ้าร้อยด้ายแล้วก็มันจะแห้งไวเราต้องเอาน้ำตัวนี้ออก
ครับ
แล้วก็เอายาเข้าไปแทน
เอาเอาแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ทาไปด้วยนะ
ไม่เป็นไรแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ไม่ไม่ดี
แต่ต้องร้อยได้ด้วย
แอลกอฮอล์ใช้เช็ดอุปกรณ์ได้ แต่ว่าเราใช้เบตาดีนดีกว่า
เบตาดีนล้างไปเลย
คือเบ
มันจะเจ็บตอนนี้แหละไอ้เบ
เบตาดีนให้มันเข้าไปอยู่ในแผลนะ
ตอนไอ้ตอนเบตาดีน